สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพวงแสดสวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลย นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งจะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วเราก็จะนับตรงฐานนะคะของเส้นที่สี่ตรงนี้นะ เราจะนับมาสี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่นะ จับริบบิ้นหมุนมา แบบนี้ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะ แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นลงมาตรงๆแบบนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะช่องที่สี่ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ เราจะไม่จับให้กระชับนะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาวฝั่งนี้นะคะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลัง เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ นี่นะคะ แล้วให้ริบบิ้นออกมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ เสียบเข้าไปเลย จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบนี้นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ พร้อมจับกลีบไปด้วยนะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ดูความสวยงามอีกนิดนึง จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะคะนี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะสวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกพวงแสดสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ